เอ้ยชอบกินลูกชิ้นหรือเปล่า
คะ ชอบค่ะ
ชอบมากเลยใช่ไหมพี่ก็ชอบกินลูกชิ้นเหมือนกัน
ใช่แล้ว อ่าวันนี้จะชวนไปกินเหรอ
กินเสร็จแล้ว อ้าวกินเสร็จแล้วเนี่ยไม้ลูกชิ้นทำไร
ก็ก็ทิ้งอ่ะ
ทิ้งเลยไม่ดีพี่อุตส่าห์เก็บไม้ลูกชิ้นไว้เยอะแยะเลยเห็นไหม
อ่ะ โอ้โหนี่แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> กินเยอะมาก ใช่ไม้ลูกชิ้นนี่มีประโยชน์นะ
แล้วจะเอาไปทำอะไรอะคะ
เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะเอามาทำสิ่งประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อเอ่ยว่าแล้วมาถามอย่างนี้ต้องมีอะไร
อืมแน่นอนแน่นอน
มีอะไรบ้างคะ
คราวนี้เนี่ยพี่เอาไม้ลูกชิ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็พี่เอาฝาพลาสติกเนี่ยนะครับเหมือนฝาปิด
อ่า อ่าค่ะ
อะไรแก้วเอามาสองฝาแล้วก็ไม้ลูกชิ้นประมาณสิบแปดไม้
ขนม อ่าโอเค
นะครับแล้วก็เราจะต้องทำก็คือว่าเราเจาะทั้งหมดประมาณสิบแปดรูนะครับก็ห่างกันประมาณรูละประมาณหนึ่งเซนก็จะได้สิบแปดรูพอดีเลยนะครับอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจาะเนี่ยนะครับอย่างนี้เราต้องเจาะทั้งสองอันพอครบทั้งสองอันนะซึ่งพี่ก็ได้ทำมาเรียบร้อยแล้วล่ะเพื่อที่จะประหยัดเวลาไง
อ่า อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอเค อ๋อ ได้เลยค่ะ
เนาะก็แบบเอามาให้ดูอยากดูไหมแล้วเราต้องทำยังไงบ้างนี่ไงเห็นไหมหลังจากที่พี่เจาะแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะครับ
อยากดูค่ะ อ๋อ ก็เอาไม้มาเสียบไว้แทนแล้วก็ตัด
ใช่แล้วเราก็ตัดตรงปลายออกแค่นั้นเองนะครับ
แหลมๆออกโอเค อ๋ออันนี้คืออะไรคะกรงนก
อืม มันเหมือนกรงนกเลยใช่ไหมนะมันก็เป็นเหมือนกรงล้อได้
อ่ะ ได้นะ
แต่จริงๆแล้ววันนี้นี่นะครับพี่ไม่ได้มาทำอย่างนั้นมีความตั้งใจว่า
เอาทำอะไรคะ อ้าว
จะมาทำเป็นเหมือนกับเก้าอี้เพื่อที่จะรับน้ำหนักใช่ไหมเวลาวางเราดูแข็งแรงใช่ไหม
เก้าอี้ ก็ก็ก็ดู
ก็แข็งแรงเนาะ
ก็ดูแข็งแรงแต่แต่แต่ไม่รู้ว่ารับได้เยอะหรือเปล่าคะ
เออเออคิดว่าจะรับน้ำหนักได้มากขนาดไหน
ต้องลองดูค่ะ
อ่าพี่อ่ะพี่มีหนังสือ
โอเค
นะลองลองวางดูไหม
ได้ค่ะ
อ้าวเรามีหนังสือกี่เล่มสองสี่หกแปดเก้าเล่ม
เก้าเล่มอ่ะ
เก้าเล่มลองดูนะ วางได้ไหม แบบนี้
โอ้โอ้โอ้มันมันมันจะล้มนะคะ
มันก็อาจจะวางได้นิดหนึ่งถ้าเราหาแบบศูนย์กลางมันได้ถูกไหม
อ่าอ่า ได้ได้อ่า
อ่าแต่สักพักหนึ่งมันจะล้มเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เนาะ
แต่ว่ามันโอ้โอ้ไปกัน โอเค
คราวนี้ฝากเอ่ยคิดนิดหนึ่งว่ามีวิธีการแบบไหนที่จะสามารถทำให้มันนี่นะครับแบบเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเห็นไหมล้มแล้ว
โอ้โอ้โอ้
นะครับมันสามารถที่จะรับน้ำหนักได้มากกว่านี้อ่ะ
มาเดี๋ยวเอ้ยลองดู
ลองดู ทำอะไรได้บ้าง
อันนี้เหรอ
อืมคิดออกเปล่า
อืม นี่ อย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ยเก่งมากเลยนะครับเนี่ยพี่ก็เรียกมันอย่างนี้เนี่ยว่าเก้าอี้ twist เห็นไหม twist แปลว่าหมุนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหมุนไม่ว่าจะหมุนแบบซ้ายหรือแบบขวาก็ได้ถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าเห็นไหม
มันแต่ว่ามันจะรับ
มันแข็งแรงกว่าเยอะเลยเนาะ
รับได้หรือเปล่าอ่ะ
เอาก็ไม่รู้ดูสิแต่พี่ว่ามันแข็งแรงกว่าเยอะเลย
แต่ว่า อ่าต้องลองค่ะ
ลองดูลองดูอ่ะเหมือนเมื่อกี้ นะครับเราวางไว้เก้าเล่มนี้นะครับ สมมตินะ
อ่า
มันก็สามารถที่จะวางไว้ได้โดยที่ไม่ล้มแบบเมื่อกี้
เอออันนี้อยู่นานเลย
อันนี้อยู่ได้นานกว่านะครับ
เพราะอะไรอะคะพี่นิก
อ้าวก็เนื่องจากตรงโครงสร้างของมันนี้นะครับเมื่อมันหมุนตรงนี้นะครับ
อ่า
มันก็จะมาประจบกันใช่ไหมตรงกลางมันจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
ใช่ตรงกลาง อ่าค่ะ
เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราใช้เส้นเดียวอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งลงไปเนี่ยมันก็อาจจะขาดได้
อ๋อ
ใช่ไหมหรือหักได้แต่ถ้าเราเอามาเล็กๆเส้นเล็กๆมาสานกันนะครับ
อ่า ไขว้กันนะ
มารวมกันเป็นมัดๆอย่างนี้นะครับมัน่ก็จะรับน้ำหนักได้มากขึ้น
ใช อ่า
จริงไหมคะ ที่อาการแดงเมื่อโดนแดดเกิดจากผิวถูกแสงอาทิตย์ เผาไหม้ค่ะ
ไม่จริงค่ะ ไม่เกี่ยว
จริง จริง
เชื่อเอยเขาต้องเชื่อเอยแล้ว
เหรอ
อืม
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ไม่จริงค่ะ
หลังจากที่ผิวของเราสัมผัสแดดนาน สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผิวหนังจะเกิดผื่นแดงขึ้น ซึ่งอาการแดงนี้ไม่ใช่จากการถูกเผาไหม้นะครับ แต่เป็นการที่เลือดเข้ามาซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกเผาไหม้ กระบวนการนี้เรียกว่าการขยายหลอดเลือดครับ